มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์จอมทัพไทยทรงห่วงใยพสกนิกร หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตระหนักในหน้าที่จิตวิญญาณ สนองพระราชปณิธานในการพัฒนาดูแลประชาชนให้พ้นทุกข์ภัย อยู่ดีมีสุขอย่างเต็มกำลังความสามารถเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานช่าง ชอพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาค ห้า ตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลบึงปรือร้องขอกำลังพลมาช่วยเดินสายไฟภายในบ้านผู้ประสบภัย ไฟไหม้บ้านเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งเป็นบ้านของนางกันชิมาโกดกลางดอน อยู่บ้านเลขที่ แปดสิบเก้า หมู่ สาม ตำบลบึงปรือ อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ
เหล่านักรบสีน้ำเงินขอสัญญามัน สายใยผูกพันเคียงข้างกันดูแลรักษา แม้นเธอทุกข์จะร่วมทุกข์ ช่วยซับน้ำตา คืนรอยยิ้มมาบนดวงหน้าเธอประชาชน